จ้าทุกคนคลิปนี้ น้องเจี๊ยบก็เกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้เราจะพามาดูการเกี่ยวข้าว ข้าวเจ้านะคะ ทุกคนยายวนฟุกขนาดทุกคนเอ๋ยเกาเหลาน้ำท่วมสามรอบบตุย เออเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย นี่นะคะทุกคน เนาะ เกี่ยวข้าวนะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ ทุกคน รถมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นาของเราทุ่งนี้นะคะ ข้าวเจ้าประมาณเจ็ดไร่นะคะ ทุกคนไม่เยอะนะคะ ข้าวก็ค่อนข้างที่จะบางเนาะเพราะว่าเป็นข้าวที่แบบน้ำท่วมค่ะ แต่ว่าน้ำน่ะลงเร็วเนาะเพราะว่า น้ำมันลงเร็วประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็ลงประมาณเนี้ยค่ะ แต่ตอนที่ตอนนั้นก็คือแม่น่ะมาใส่ปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยแล้วทีนี้น่ะใส่ได้สองวันน้ำก็มาท่วม มาท่วมแบบข้าวไม่เหลือเลยนะคะ ตอนนั้นคือทำใจไว้แล้วว่าข้าวเราอ่ะไม่มีเนาะแต่ทีนี้เจี๊ยบก็ไม่ได้มากับแม่ แม่มาดูทีไรน้ำก็ไม่ลดอะค่ะแต่ว่าพอสักพักอยู่ดีๆข้าวมันก็เกิด อืมเพราะว่าน้ำมันลงเร็ว อันนี้มาสามรอบนะทุกคนไม่คิดไม่ฝันว่าข้าวเราจะได้เยอะขนาดนี้เนาะอืม แต่ว่าได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอา เพราะว่ามันเป็นข้าวเจ้าเนาะเพราะอีกอย่างข้าวเจ้าเราก็หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีกินแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วนะ ข้าวน้ำท่วมไปนาทุ่งนี้ทำประมาณสิบสี่ไร่มันจะเป็นสองแปลงเนาะแล้วทีนี้นะ ได้ข้าวแค่สองกระสอบ ทุกคนเอ้ย แต่อันนี้โชคดีหน่อยค่ะ ปีนี้น้ำไม่ท่วมเนาะ น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมถึงท่วมก็ดีหน่อยดีหน่อยนะคะ ไม่ท่วมหมดไม่ตุยนะคะ ทุกคน อันนี้ เพื่อนว่าจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวจากข้างล่างมาข้างบนนะตอนแรกเจ๊บอกว่าเออเกี่ยวยังไงก็ได้ แต่แกบอกว่าเดี๋ยวเอาข้างล่างมาเลยนะคะ เอาข้างล่างมาเลย มันจะได้ง่ายแบบเสร็จแล้วก็กลับไปเลยแบบนี้นะคะ ทุกคน เอา เกี่ยวง่ายอยู่นะคะ เกี่ยวง่ายอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นนาแปลงใหญ่นะคะ ทุกคน มันเป็นนาแปลงใหญ่นะคะ นี่เนาะใส่แว่นกันแดดนะทุกคนปกติไม่ค่อยใส่แว่นถ้าอยู่อยู่ในร่มมันจะเป็นสีขาวถ้าออกมาข้างนอกมันจะเป็นสีนี้นะคะ ทุกคน อืมอืม นี่เนาะบรรยากาศนะคะเจี๊ยบก็ใส่เสื้อแขนยาวคล้ายๆตัวเก่าเด้อทุกคนเด้อ เนี่ย ก็อันนี้ทีมงานเพื่อนก็จะมาประมาณสองคนนะโอ้เจ๊คงจะใกล้รถไม่ได้เพราะลมมาทางนี้เนาะทุกคนเอ๋ยตัวเองยิ่ง แพ้ฝุ่นอยู่เนาะอืมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินยาเนาะ นะคะ ทุกคน เนาะทำไปค่ะทำไปเนาะ ได้มากได้น้อย ไม่สำคัญเนาะ เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องทำนาอยู่แล้ว เราไม่ทำนาเราก็ไม่ได้กินข้าวเนาะ ไปซื้อเขาก็ไม่ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าครอบครัวเจ๊ยบมันหลายคน มาหลายคนลูกเต้าก็หลายคนนะคะ อืม ถ้ามันเหลือคุณแม่ก็กะว่าจะให้ได้พอค่ารถเกี่ยวเนาะ ค่ารถเกี่ยวก็หลายหลายค่ะ หลายพันอยู่เนาะ อืม หลายพันอยู่เนาะทุกคนเนาะ นาสิบสี่ไร่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเท่าไหร่เนาะ สองแปลงมันก็ แปะหมื่นผู้ใด นะคะ เราก็จะมาอยู่ร่มเนาะ เพราะว่าลุงกับป้ามา แกจะมาเอาข้าวปลูกค่ะ แกจะมาเอาข้าวปลูก ประมาณห้ากระสอบเนาะ อืม อันนี้เป็นข้าวใหญ่นะคะทุกคน อืม นี่เนาะ บรรยากาศเกี่ยวข้าวไปด้วยนะคะทุกคน จะได้วิวเนาะ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะทุกคนเอ๋ย ลืม ว่าเรามาเฮ็ดคลิปพร้อมสะดอก ลืมอะไรก็ไม่ลืม ลืมขาตั้งกล้องเป็นครีเอเตอร์ได้ยังไงเนี่ย เออ ตอนนี้รถ ขนข้าวก็มาแล้ว เราเอารถอันนี้ ขนเลยนะ ทุกคน เราก็สองเด้งเลย แม่ก็จะให้เขามาตัดต้นยูคาด้วย ต้นยูคาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูมุมนี้นะทุกคน อืม ให้ดูนะคะ เกี่ยวง่ายๆนะคะ นาไม่มีน้ำแถวนี้นะคะ ทุกคนส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นนาที่มีน้ำเนาะแต่ว่าอันนี้นะนาแห้งเร็ว น้ำก็เลยไม่มีนะคะ ทุกคน นาทุ่งนี้ถ้าใครมาเกี่ยว เกี่ยวข้าวเจี๊ยบเนาะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่า มันเกี่ยวง่าย <coughs> มันเกี่ยวง่ายไม่ไม่เหมือนทุ่งอื่นนะคะ ทุกคน ใครเขาก็อยากมาเกี่ยวเนาะ แต่บางคนที่ปฏิเสธเราไป เออ ก็ให้เขาไปเกี่ยวนาที่มีน้ำไปนะคะ เขาไม่อยากเกี่ยวเร็วแบบเนี้ย เออ ก็ให้เขาไปเกี่ยวข้าวที่มีน้ำไปนะคะ แต่ว่านาเรานะคะ น้ำไม่ค่อยมีนะคะ เกี่ยวง่าย เกี่ยวง่ายมากๆเลยนะคะ อันนู้นลุงกับป้าเนาะ มาดูข้าว ก็คือข้าวกอขอนี่เราก็นัดรถแล้วนะคะ นัดรถ ข้าวกอขอนี่มันจะช้ากว่าข้าวเจ้า ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ข้าว ข้าวหนึ่งศูนย์ห้าข้าวเจ้าหนึ่งศูนย์ห้านี่มันจะห่างกับข้าวกอขอหกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เวลา ขั้นตอนแบบตอนที่มันแก่นะคะ แก่พอดีเกี่ยว มันจะห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งข้าวแต่ละสายพันธุ์มันไม่เหมือนกันเนาะทุกคน เทียบนะ ก็ทำไม่ค่อยทำนานะคะทำนาไม่เก่งแต่ว่าก็จะรู้บ้างเกี่ยวกับสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้ว่าข้าว ตัวนี้มันจะแก่ประมาณนั้นประมาณนี้อะนะคะเพราะว่าแต่ก่อนตากับยายทำนาเนาะเราก็ไปดูช่วยตากับยายไปนัดรถนัดคนงานแต่ก่อนโอ้มีแต่เจี๊ยบเนาะไปหาหาคนงานมาเกี่ยวข้าว ไม่มีรถเนาะไม่มีรถตอนที่เจี๊ยบมาอยู่บ้านใหม่ๆโอ้ตอนนั้น ท้องน้องเตวินเนาะแฟนก็เกี่ยวข้าวแบบนี้แหละค่ะเจี๊ยบก็อยู่โรงพยาบาลเนาะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเพื่อจะเสร็จนะคะทุกคนเอ๋ยจนจน ลูกเจี๊ยบเขาให้กลับบ้านแล้ว ถึงจะเสร็จตอนนั้นรถรถเกี่ยวก็ไม่มีต้องจ้างคนมาเกี่ยว ไหนแฟนจะต้องทำงานพ่อก็อยู่บ้าน โหนาทุ่งนี้แหละค่ะตอนนั้นไม่ไม่มีรถเนาะไปหายังไงก็ไม่มีนะคะ ก็เลยแบบเออจะทำนาดีไหมแบบนี้นะคะ ยังจำได้เลย สิบปีก่อนเนาะ คลอดน้องเตเวียนไปนอนโรงพยาบาล พ่อกับแม่ก็พากันเกี่ยวข้าวเป็นอาทิตย์นะคะขนาดจ้างนะทุกคนไม่ได้เกี่ยวเองนะจ้างคนงานมาเกี่ยวให้แบบนี้นะคะ เกี่ยวเป็นอาทิตย์เผื่อจะขนเผื่ออะไรแบบสองอาทิตย์นะคะแฟนจะพ่อทำงานด้วย ทำงานด้วย เออเผื่อจะกลับจากต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะโหแม่ก็ไปเฝ้าเจี๊ยบอยู่โรงพยาบาลเนาะตอนนั้นพูดถึง อันนี้เล่าให้ฟังนะคะทุกคน นะทุ่งนี้ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรา ไว้ให้ดูใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้าเจี๊ยบให้ดูเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปเป็นตอนๆไปอันนี้ยังเกี่ยวอันนี้ขณะนี้กำลังเริ่มเนาะเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ทุกคน